สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูอบเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาภาษาไทย และวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียน2สระด้วยกันค่ะ ก็คือสระเอะและสระเออนะคะ อันดับแรกเราไปเรียนที่สระเอะกันก่อนเลยค่ะ สระเอะสระเอะมีเสียงสั้น เช่นคำว่า เลอะ ฝึกเขียนสระเอะกันนะคะ เราจะเขียนสระเอไว้ข้างหน้าของพยัญชนะต้น และเขียนออ่างไว้ข้างหลังของพยัญชนะต้น และตามด้วยสระอะค่ะ เรามาฝึกอ่านคำสระเอะกันเถอะค่ะเด็กๆ เงอะ งอ เอะ เงอะ ตัวอย่างคำนะคะ เงอะ งะ เลอะ ลอ เอะ เลอะ ตัวอย่างคำตามภาพนะคะ เลอะเทอะ เจอ จอ เอ เจอ ตัวอย่างคำนะคะ เจอ เจอ หรือเป็นการพบเจอกันนั่นเองค่ะ เยอะ ยอ เอ เยอะ ตัวอย่างคำตามภาพนะคะ เยอะแยะ ที่แปลว่า มากมายค่ะ เตอะ ตอ เอ เตอะ ตัวอย่างคำตามภาพนะคะ หนา เตอะ เช่น เขาคนนี้ใส่แว่นตา หนาเตอะ เถอะ ถอ เอ เถอะ ตัวอย่างคำตามภาพนะคะ ช่างเถอะ เทอะ ทอ เอ เทอะ ตัวอย่างคำตามภาพนะคะ เทอะทะ ถือของใหญ่เทอะทะ เฉอะ ฉอ เอ เฉอะ ตัวอย่างคำตามภาพนะคะ เฉอะแฉะ ฝนตกทำให้พื้นถนนเฉอะแฉะ ต่อไปจะเป็นสระเออนะคะ สระเออมีเสียงยาว เช่นคำว่า เลอ ฝึกเขียนสระเออ เราจะเขียนสระเอไว้ข้างหน้าของพยัญชนะต้นนะคะ และเขียนอไว้ข้างหลังของพยัญชนะต้นค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำสระเออกันเถอะค่ะเด็กๆ เจอ จอ เออ เจอ ตัวอย่างคำตามภาพนะคะ เป็นการพบเจอกันค่ะ เมอ มอ เออ เมอ อย่างเช่นคำว่า นอนละเมอนะคะ เธอ ทอ เออ เธอ เบอร์ บอ เออ เบอร์ ตัวอย่างคำตามภาพนะคะ สตอเบอรี่ เผลอ ผอลอ เออ เผลอ ต่อไปเราไปค้นหาคำที่มีสระเออกันค่ะ เจอ เรอ เธอ ละเมอ เออ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาค่ะทำแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดของเราในวันนี้มีทั้งหมด 2 ตอนค่ะ ตอนที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนเติมพยัญชนะต้นให้มีความหมาย ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อค่ะ และตอนที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อค่ะ เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านฝึกเขียนกันบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ และเมื่อทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งให้กับคุณครูประจำชั้นของตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ